สวัสดีครับ นี่ผมจะมาล้างรถแบบไม่ต้องถูนะครับ นี่ผมจะมาล้างคันนี้เลย FXZ 360 นี่นะครับ ขลึประมาณนี้เลยครับ ล้างแบบไม่ต้องถูนะครับ นี่ครับ กระทะเลดนะครับ ข้างนี้ไม่ค่อยเขอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็เขอะอยู่นะ เดี๋ยวผมไปดู โฟกัส ดูฝาท้ายกันครับ อือหือ คันนี้เป็นรถทุกปาล์มนะครับ ความขรุประมาณนี้เลย จะออกหรือเปล่า มาชมกันครับ คลิปนี้ <laughs> มีท่อครับ ไม่รู้จะล้างเสร็จหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ล้างนะครับ ก็เป็นปั๊มแรงดันสูงของซินซาโน่นะครับ ตัวนี้100 บาทนะครับ แล้วก็น้ำยาที่ใช้นะครับ นี่แหละครับ โฟกัสคารายซีวันนะครับ ใช้ดีครับ แล้วก็หัวพ่นโฟม นี่ครับคารายซีวันสโนโฟมเลน ส่วนนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ ซินซาโน แบบยาวนะครับใช้ง่ายเลยครับ ส่วนสายนะครับ ยาว15 เมตรนะครับเครื่องตั้งอยู่กับที่อะไรครับลากไปแต่สายครับไม่ต้องลากเครื่องไปด้วยให้วุ่นวายครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาผสมน้ำยาเลยครับ วิธีผสมนะครับ ก็น้ำยา1/4นะครับกระบอกนี่มันกระบอก1 ลิตรครับเห็นหรือเปล่า ก็ใส่น้ำยาแค่200นะครับที่เหลือเป็นน้ำ โอเคครับมาใส่เลยครับ นี่นะครับผสมเสร็จแล้วนี่น้ำเต็มแล้วนะครับ1 ลิตร ผมไม่ได้ถ่ายตอนผสมให้ดูนะครับพอดี ถ่ายคนเดียวไม่มีตากล้องครับ ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวจะเริ่มล้างฝาท้ายก่อนเลยครับ มาชมกันครับ ขอพ่นโฟมก่อนนะครับ โอเคครับนี่ก็พ่นแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 นาทีครับแป๊บเดียวครับ แบบไม่ต้องถูแล้วนะครับ นี่ก็คราบก็ มีย้อยลงมาแล้วดำๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมอาจจะหาที่ตั้งกล้องแล้วจะถ่ายให้ดูตอนฉีดนะ โอเคครับไปล้างกันเลย โอเคมาล้างครับ ต้องใช้น้ำบานระดับประมาณนี้นะครับ ประมาณ45 องศา โอเคเดี๋ยวผมจะล้างให้ดูนะครับแบบไม่ต้องถู นี่นะครับ ผมฉีดแต่ข้างล่างให้ดูก่อนนะ นี่สะอาดประมาณนี้แล้วครับ ประมาณนี้แล้วครับ ข้างบนผมไม่ได้ล้างทีนะ เห็นเปล่าโอเค นี่ครับ คราบที่มันหนักๆมันก็ต้องใช้มือกดนิดหน่อยครับเดี๋ยวเลยค่อยเก็บทีหลังครับ ประมาณนี้แหละครับ โอเคเดี๋ยวผมล้างข้างบนต่อนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับ ใช้เวลาก็ ผมว่าเร็วกว่าถูนะ นี่ครับ แต่คลิปนี้ผมให้ดูแต่ ฝาท้ายก่อนแล้วกัน เพราะว่าโทรศัพท์ผมร้อนไม่ไหวแล้ว ถ้าภาพสั่นก็ขออภัยนะครับ ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายครับ ไม่ได้ใช้ iPhone ด้วยก็เลย คุณภาพอาจจะไม่ดีเท่าไหร่ครับ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ ขออภัยเสียงการแจ้งเตือนนะครับ โอเคครับ ถ้า ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ